มีหลักธรรมะ สั้นๆที่จะนำมาฝากกัน ในช่วงนี้นะ มีประโยคประโยคหนึ่งนะซึ่งมีความสำคัญ ในทางพุทธศาสนา นะ ซึ่งประโยคนี้ปรากฏอยู่ใน พระสูตรนะที่เรียกว่าธรรมจักร กัปปวัตนสูตร ซึ่งเป็นการปฐมเทศนา ครั้งแรก นะกับ ปัญจวัคคีย์นะหลังจากที่พระพุทธองค์ ได้ตรัสรู้ นะ หลักธรรมอันประเสริฐสี่ประการ ก็คือทุกข์ สมุทัย นิโรธ และก็มรรค นะ หลังจากแสดง ธรรมจักร กัปปวัตนสูตรนะจบ นะ ก็มีปัญจวัคคีย์ท่านหนึ่ง มีดวงตาเห็นธรรม นะ หลังจาก ได้เข้าถึง หลักธรรมที่ว่า นะ ยังกินจิ สมุทยธรรมัง สัพพันตังนิโรธธรรมัง แปลได้ใจความว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวง มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา หลังจากท่านโกฏัญญะ ปรากฏ ปัญญาอันนี้เกิดขึ้นพระพุทธองค์ก็ตรัสว่า โกฏัญญะ รู้แล้วหนอโกฏัญญะรู้แล้วหนอ นั่นทำให้ พระอัญญาโกณฑัญญะเข้าถึงความเป็นอริยบุคคลขั้นต้น คือโสดาบันบุคคล นะ จากประโยคนี้ มีความหมายลึกมีความหมายซึ้งว่า สิ่งใดก็ตาม ที่ได้เกิดแล้ว นะสิ่งนั้นย่อมมีความดับ นะ จึงเป็นความจริงของธรรมชาติว่า เมื่อสิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้นย่อมตั้งอยู่ สิ่งนั้นย่อมดับไป นะ ไม่ว่าจะเป็นรูปไม่ว่าจะเป็นนาม ไม่ว่าจะเป็นกาย ไม่ว่าจะเป็นใจ หรืออะไรทั้งหลายทั้งปวง ถ้าได้เกิดขึ้น ย่อมตั้งอยู่และย่อมดับไปเป็นธรรมดา นี่คือกฎของธรรมชาติ นะ เมื่อเราเข้าใจกฎของธรรมชาติเหล่านี้แล้วเนี่ย เราจะ เข้าถึงปัญญาว่าอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นสุข ไม่ว่าจะเป็นทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาใดๆที่เกิดขึ้นกับจิต นะล้วนเป็นของชั่วคราว ไม่มีอะไรถาวรนะ สุขเกิดขึ้น สุขตั้งอยู่สุขก็จะดับไป ทุกข์เกิดขึ้น ทุกข์ตั้งอยู่ ทุกข์ก็จะดับไปนะเมื่อเราเข้าใจความเป็นจริงของธรรมชาติเหล่านี้แล้วเนี่ย เวลาเราสุข เราก็จะไม่หลงไปในสุขจนเกินประมาณ เวลาเราทุกข์เราก็จะไม่ทุบอกร่ำไห้ โศกเศร้ากับทุกข์นั้นจนเกินประมาณ ก็เพราะว่ามันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่เดี๋ยวมันก็จะดับไปเป็นธรรมดา นะ ถ้าเรามีปัญญารู้แจ้งในความจริงข้อนี้แล้วเนี่ย เราก็จะเข้าถึงความเป็นจริงของธรรมชาติทุกธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เนื้อรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะและธรรมอารมณ์หรืออารมณ์ใดๆก็ตามนะที่ปรากฏขึ้นมากับจิต เราก็จะเข้าใจว่า มันเกิดได้มันก็จะดับได้นะนั้นการเกิดการดับนะจะเข้าสู่ปัญญาที่เรียกว่า สิ่งทั้งหลายล้วนไม่เที่ยงสิ่งทั้งหลายล้วนแปรเปลี่ยนสิ่งทั้งหลายล้วนไม่คงที่ นะเมื่อเข้าใจอนิจจังก็จะเข้าใจ คำว่าทุกขัง เมื่อเข้าใจทุกขังก็จะเข้าใจคำว่าอนัตตา เมื่อเข้าใจคำว่าอนัตตาก็จะเข้าใจว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้น ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เป็นเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา นี่คือความจริง ที่ธรรมชาติเขาปรากฏอยู่ตลอดเวลานะ ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติเราก็จะเข้าใจความจริงเมื่อเราเข้าใจความจริงเราก็จะเข้าใจความเป็นทุกข์ เมื่อเราเข้าใจความเป็นทุกข์เราก็จะ ไม่ทุกข์นะ นี่คือธรรมะสั้นๆที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์ในลำดับต่อไปนะที่สำคัญ ให้กดติดตามด้วยครับ